อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร วะลิลลาฮิลฮัมด อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร วะลิลลาฮิลฮัมด อัลฮัมดุลิลลาห์ฮัมดันตัยยิบันมุบารักันฟีฮ์ ฮัมดันยูวาฟีนิอะมะฮูวะยุกาฟีมาซีดะฮ์ นะห์มะดุฮูตะอาลาฮัมดันยุฮิบบุฮุวะยัรฎอฮ์ วะนัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์ ตะฟัดฎะละอะลัยนาฟะอักมะละลานะศซิยาม วะวะฟะกะนาลิศซิยามวัลกิยาม วะชะรอะลานัลฟิตรวัลอีดญะซาอัลลิอิบาดะตินาวะชุกรัลลินิอ์มะติฮิ วะนัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วะอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮ์ อัรซะละฮูบินฮุดาวะดีนินฮัก ฟะบัลละกัรริซาละฮ์ วะอัดดันอามานะฮ์ วะนะศะฮันอุมมะฮ์ วะจาฮะดะฟิลลาฮิฮักกะญิฮาดิฮ์ ฮัตตาอะตาฮุลยะกีน ฟะศอลาวาตุลลอฮิวะสลามุนอะลัยฮิวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมะซีดาอัมมาบะ ฟะอูซีกุม วะอียายะบิตักวัลลอฮ์ มันอิตตักัลลอฮะวะกอ วะมันตะวักกะละอะลัยฮิกะฟา พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ มาเถิด มาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำ ในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้ และจงออกห่าง จากทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้าม ก่อนอื่นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เราจะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในความโปรดปรานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้รวม เหล่าบรรดาผู้ที่ศรัทธาและบรรดามุสลิมีน เพื่อที่จะเฉลิมฉลอง ในอีดุลฟิตรี เพื่อเป็นการแซ่ซ้องสดุดีความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ลิตุกับบิรุลลอฮะอะลามาฮะดากุมวะละอัลละกุมตัชกุรูน เพื่อที่จะให้สู่เจ้าทั้งหลาย ได้แซ่ซ้องสดุดีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงความยิ่งใหญ่ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้ทางนำแก่พวกท่าน หวังว่าพวกท่านนั้นเป็นผู้ที่ขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือความโปรดปรานหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้แก่ประชาชาตินี้เพื่อที่จะ ให้เรานั้นเป็นปึกแผ่นกัน เพื่อที่จะให้เรานั้นได้แซ่ซ้องสดุดี ประโยคที่มีความยิ่งใหญ่ในการให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สิ่งหนึ่งที่ผู้ศรัทธานั้นจำเป็นที่จะต้องรู้ หลังจากที่จบจากเดือนรอมฎอน ไม่ใช่ว่าอิบาดะห์นั้นจะจบสิ้นหลังจากที่รอมฎอนนั้นผ่านพ้นไป แต่บรรดาผู้ที่ศรัทธา เขาจะต้องเก็บเกี่ยว ครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อที่จะไปพบกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ส่วนหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ซึ่ง เป็นสุนนะห์อย่างหนึ่ง ที่จะมาเติมเต็มความบกพร่องเหมือนกับการที่เราละหมาด5เวลา มีแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในการถือศีลอด ในเดือนชะวาล6วันด้วยกัน ดังที่มีรายงานจากท่าน อิหม่ามมุสลิม รายงานจากท่านอุมัรบินซาบิต และรายงานจากท่านอบีอายูบอันซอรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกาละ มันซอมะรอมฎอนะซุมมะอัตบะฮุซิตตันมินชะวาน กานะซิยามิดดะห์ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ใครก็ตาม ที่ได้เสร็จสิ้นในการถือศีลอดในเดือนรอมฎอน และหลังจากนั้นเขาได้ติดตาม ด้วยกับ6วัน ในเดือนชะวาลเสมือนว่าเขานั้น ได้ถือศีลอดทั้งปีนี่คือผลบุญพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะให้เรานั้น เคารพอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเหมือนที่เรา ได้เคยชินในช่วงที่เราอยู่ในเดือนรอมฎอน ไม่ว่าจะเป็นการอ่านอัลกุรอาน การละหมาดในยามค่ำคืน การใกล้ชิดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การรีบเร่งไปสู่การ สร้างความใกล้ชิด และน้อมนำในสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสั่งเอาไว้ ในการละหมาด5เวลา ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ให้เรานั้นรักษา สิ่งที่อยู่ใกล้ที่สุดนั่นก็คือครอบครัวของเรา ตัวของเราและครอบครัวของเรา ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ายะอายุฮัลลซีนะอามานูกูอันฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนารอ วะกูดูฮันนาสุวัลฮิจาเราะห์ อะลัยฮามาลาอิกะตุนกิลาซุนชิดาดุลลายะซูนัลลอฮะมาอะมะเราะฮุม วะยัฟอาลูนะมายุมารูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า โอ้บรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลาย พวกท่านทั้งหลายจงระมัดระวังปกป้องตัวของพวกท่าน และครอบครัวของพวกท่านพี่น้องของพวกท่าน ให้หลุดพ้นจากไฟนรก เพราะเชื้อเพลิงของมันนั่นก็คือมนุษย์ และก้อนหิน โดยที่มาลาอิกะห์ เป็นผู้ที่มีความแข็งกร้าว เป็นผู้ที่ลงโทษ บรรดาผู้ที่ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พวกเขาเหล่านั้นจะไม่ฝ่าฝืนต่อพระองค์ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสั่งใช้ และพวกเขาจะกระทำในสิ่งที่ถูกสั่งใช้ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สิ่งที่อยู่ใกล้เคียงเราสิ่งที่อยู่ใกล้ ภารกิจของเรานั่นก็คือครอบครัว การเปลี่ยนแปลงครอบครัวถือเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อไปสู่การเปลี่ยนแปลงสังคม ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งหนึ่งที่จะมาเปลี่ยนแปลงครอบครัวสิ่งหนึ่งที่จะมาเปลี่ยนแปลงตัวของเรา นั่นก็คือการสั่งใช้ ครอบครัวของท่าน ให้ดำรงไว้ซึ่งการละหมาด5เวลาที่มัสยิด ดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะมุรอะฮละกะบิศศอลา วัสตบิรอะลัยฮาลานัสอะลุกะริสกอนนะฮนุนัรซุกุกะวันอากิบะตุลิตตักวา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าจงสั่งใช้ ให้ผู้ปกครองสั่งใช้ครอบครัวของท่าน เพื่อที่จะดำรงไว้ซึ่งการละหมาดและจงอดทนในการสั่งใช้นี้ และเราไม่ได้ขอจากเจ้า ในการที่จะให้ปัจจัยยังชีพ แก่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เราต่างหาก ที่เป็นผู้ที่ประทานปัจจัยยังชีพแก่พวกท่าน ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบั้นปลายของบรรดาผู้ที่ศรัทธาบั้นปลายของคนที่ดำรงไว้ซึ่งการละหมาด เขาจะเป็นบั้นปลายที่เกิดความยำเกรงทั้งโลกนี้และโลกหน้า ประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สิ่งหนึ่ง ที่จะมาเปลี่ยนแปลงครอบครัวของเรา เมื่อเราเปลี่ยนแปลงครอบครัวของเราแล้ว สิ่งที่จะตามมานั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงสังคม ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการเปลี่ยนแปลงสังคมเราจะต้องเริ่มจากครอบครัว ไม่ใช่เริ่มจากปลาย นี่คือแนวทางของเหล่าบรรดาอัมบียะห์ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านอยากที่จะฝากให้ผู้ปกครอง ได้มัน สั่งสอนลูกสั่งสอนครอบครัวให้ดำรงไว้ซึ่งการละหมาด และประการหนึ่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่เรานั้นจำเป็นที่จะต้องรู้ ในการใช้ชีวิต ในโลกดุนยา ในการใช้ชีวิตในประเทศที่ไม่ใช่อิสลาม ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้กล่าวว่า สองอย่าง ที่จำเป็นสำหรับผู้ศรัทธาที่จะต้องอพยพ นั่นก็คือ การที่สังคมนั้นหักห้ามเราไม่ให้ปฏิบัติในการ ละหมาดหรือภาคบังคับ หรือสั่งใช้เราให้กระทำสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ แต่วันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สังคมในประเทศไทย ได้เอื้ออำนวยมากมาย ได้เกื้อหนุนได้ช่วยเหลือในกิจการงานของอิสลามดังนั้นเราอย่าลืมความโปรดปรานที่เราอยู่ในประเทศนี้ และเราอย่าลืมความโปรดปรานนี้เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมและการเปลี่ยนแปลงสังคมพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ไม่ใช่วันสองวันมันต้องใช้เวลาบางครั้งเท่าชีวิตของเราบางครั้งอาจจะไม่ประสบความสำเร็จแต่อาจลูกของเราประสบความสำเร็จด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้บอกถึง สิ่งหนึ่งที่เรานั้นจำเป็นที่จะต้องปฏิบัติในระเบียบสังคม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าลายันฮากุมุลลอฮุอานิลลาซีนะลัมยุกอติลูกุมฟิดดีน วะลัมยุคริจูกุมมินดิยาริกุมอันตะบัรรูฮุมวะตุกซิตูอิลัยฮิมอินนัลลอฮะยุฮิบบุลมุกซิตีนอยู่ในซูเราะตุลมุมตะฮะนะห์องค์การที่8อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ห้าม ให้พวกท่านทั้งหลาย กระทำความดี ให้ความยุติธรรมแก่บรรดาที่พวกเขาไม่ได้ต่อสู้กับพวกท่าน แก่บรรดาผู้ที่ไม่ได้ขับไล่พวกท่านออกจากบ้านเรือนเมืองนอนของพวกท่าน ในการที่พวกท่านจะกระทำความดีต่อพวกเขาในการที่พวกท่านจะให้หยิบยื่นความดีงามแก่คนต่างศาสนิก ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เป็นความดีที่เรานั้นสามารถที่จะฉวยโอกาสในงานของการดาวะห์ในงานของการเผยแผ่ด้วยกับตัวของท่านด้วยกับ พฤติกรรมของท่าน ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มีคำพูดหนึ่งของท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ในหนังสืออัสซิยาซะชะรอียะห์หน้าที่175ท่านได้กล่าวว่าวะอัมมาอิซากานันมุตะวัลลีฆอยรุมุนตะซิมลิอะห์กามินอิสลามฟะลาตะญิบตออะตุฮุอิลลาฟีมายุวาฟิกุลฮัก ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้พูดถึงบริบท ที่มันสอดคล้องกับที่ท่านอาศัยอยู่เพราะตัดตาดเป็นผู้นำที่อาธรรมต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่อย่างไรก็ตาม ท่านก็ได้วางกฎเกณฑ์เหล่านี้เพื่อที่จะให้เรานั้นได้ดำรงชีวิต ในประเทศที่ไม่ใช่อิสลามท่านได้กล่าวว่าหาก ผู้ที่ดำรงตำแหน่ง ไม่ได้เคร่งครัดในหลักการศาสนา ไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อฟังเว้นแต่สิ่งที่ถูกต้องเท่านั้นเว้นแต่สิ่งที่เป็นสัจธรรมเท่านั้น และท่านอิหม่ามอัชชาฟีได้กล่าวในหนังสือกิตาบุลอุมท่านได้กล่าวว่า อิซากานันอิมามกาฟิรอนเอาซอลิมันถ้าหากว่าผู้นำเป็นผู้ที่ทรราชถ้าหากว่าผู้นำเป็นผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรืออาธรรมต่อประสบนิกรลัมตะยุสตออะตุฮูฟีมะซิยะตินไม่อนุญาตให้เรานั้นเชื่อฟังในสิ่งที่ฝ่าฝืนต่อหลักการศาสนาวะลากินตะยูซุตออะตุฮูฟีมายุฮักกิกุมัสลฮะตัลลิลมุสลิมีนแต่อย่างไรก็ตามการที่เราเชื่อฟังต่อเขา เราสามารถที่จะเชื่อฟังต่อบรรดาผู้นำที่ไม่ได้เป็นมุสลิม ในสิ่งที่จะมันเกิดประโยชน์แก่บรรดาผู้ที่ศรัทธาดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านในประเทศเราพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบริบทคนละบริบทที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว กับบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาในเชิงหลักความเชื่อ ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เรานั้นจำเป็นที่จะต้องรู้ หลายต่อหลายบรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านให้เรานั้นเปลี่ยนแปลงตัวของเราและสังคมของเราก็ย่อมที่จะเปลี่ยนแปลงดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวันบะลดุตตัยยิบุยัครุจุนะบาตุฮูบิอิซนิร็อบบิฮิวัลลซีคอบุซะลายัครุจุอิลลานะกีดาบ้านเมืองใดที่เต็มเปี่ยมไปด้วยกับอีมาน ประเทศนั้นสิ่งเหล่านั้นสิ่งที่อยู่รอบข้างเขาก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยกับ ผลหมากรากไม้ที่ชุ่มชื่นนั่นก็คือการอีมานแต่ประเทศใดก็ตาม ที่เป็นประเทศที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่มีผลใดเว้นแต่ที่จะมีผลที่สกปรกดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เราต้องขอบคุณต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรานั้นได้มีโอกาสอยู่ในสนามของการดะวะห์ได้มีโอกาสในการเปิดเผยอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่อหน้าบรรดาผู้ที่ปฏิเสธศรัทธา วันนี้เราอาจจะเป็นผู้ที่เชิญชวนไปสู่ศาสนาอิสลามแต่บางครั้งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านด้วยกับพฤติกรรมของเรา เราอาจจะขัดขวางงานศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ท่านอับดุลเราะห์มานอัสซาดีท่านได้กล่าวในหนังสือตัฟซีรของท่านท่านได้กล่าวว่าอินกานันฮากิมกาฟิรันวะลากินยุมักกินุนมุสลิมีนะมินอิกามะติชะอาอิริฮิมดูนะอิกรอฟะลาฮะรัจฟิตตะอามุนมะอะฮูบินอัดลวัลอินซอฟ ท่านอับดุลเราะห์มานอัสซาดีท่านได้กล่าวว่าถ้าหากว่าผู้นำเป็นคนที่ปฏิเสธศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เขา ให้อำนาจแก่บรรดามุสลิมีนในการดำรงไว้ซึ่งหลักการศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยที่ไม่มีการกดขี่ข่มเหง ดังนั้นไม่เป็นไรในการที่เราจะมีพฤติกรรมดีกับพวกเขา ด้วยกับการให้ความยุติธรรมให้ความถูกต้อง ท่านอิบนุบาสพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านได้กล่าวว่าอิซากานันฮากิมกัยรุมุสลิมินวะลากินยุสมะฮลิลมุสลิมีนะบิอิกามะติดีนิฮิมฟะลาฮะรัจฟินอินติซาบินกอวานีนอัลลตี ลาตุคอลิฟุชชะรีอะห์ ท่านอิบนุบาสพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านได้กล่าวว่าถ้าหากว่าผู้นำเหล่านั้นไม่ใช่เป็นมุสลิม แต่เขาอนุญาต ให้บรรดาผู้ที่ศรัทธาบรรดามุสลิมีนสามารถที่จะประกอบศาสนกิจได้ ไม่เป็นสิ่งที่ ขัดข้องใดๆในการที่เรานั้น จะเคร่งครัด กฎหมายต่างๆที่ถูกร่างขึ้นในประเทศนั้นๆโดยที่กฎหมายเหล่านั้นไม่ค้านกับบทบัญญัติของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นกฎหมายจราจรไม่ว่าจะเป็นกฎหมายกรมที่ดินไม่ว่าจะเป็นกฎหมายในเรื่องของการศึกษา สิ่งเหล่านี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมันอำนวยความสะดวกให้ลูกหลานของเรา ได้เข้าไปในสถานที่ต่างๆที่เป็นข้าราชการตำแหน่งข้าราชการเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการที่บุคคลหนึ่งตัดท้อตัด สนามของการดะวะห์มันไม่เกิดประโยชน์ ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านท่านอิหม่ามอัลบะกอวีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้พูดถึงบรรดาผู้ที่ นอกรีตบรรดาผู้ที่สุดโต่งว่าไลซาลินคอวาริดฟิกคุนฟิดดีนวะลาบะซีเราะตุนฟินอินคนที่สุดโต่งพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเขาจะไม่มีความรู้ในเรื่องหลักการศาสนา เขาจะไม่มีวิสัยทัศน์ก้าวไกล ในความรู้ ไม่สามารถที่จะแยกแยะอะไรคือสัจธรรมอะไรคือ ความหลงผิด วะลายูรออูนันมาซอเลวัลมาฟาซิดและสิ่งสุดท้ายพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านพวกเขาเหล่านั้นไม่ให้ความสำคัญกับอะไร ผลที่เป็นความดีผลที่ตามมาหรือผลเสียที่ตามมาด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการที่เราอยู่ในประเทศที่ไม่ใช่อิสลามแต่เขาสามารถที่จะเปิดโอกาสให้เราละหมาดเปิดโอกาสให้เราถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเปิดโอกาสให้เราเฉลิมฉลองนี่คือเนียมัตที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มีบรรดานักวิชาการท่านหนึ่งได้มาประมาณ5 เดือนที่แล้วมาจากประเทศซาอุดิอาระเบีย ท่านเป็นอาจารย์ของผมชื่อว่าเชคฮามัดอันอาติกได้มาจัดเดารอท่านบอกว่าประเทศนี้คือประเทศที่เป็นสนามแห่งการดะวะห์ ให้เรา สร้างให้เรานั้นเป็นปึกแผ่นซึ่งกันและกันเพื่อที่จะให้เรานั้นเกิดความแข็งแกร่งดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบรรดานักวิชาการซาลัฟไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ก็พูดถึงการเจริญรอยตามผู้นำพูดถึงการเชื่อฟังผู้นำเนี่ยเขาจะพูดในแง่ที่เรานั้นอย่าได้ขัดแย้งกันอย่าได้เกิดความขัดแย้งกันในสิ่งที่ไม่จำเป็นที่จะต้องขัดแย้งกัน เพราะในเรื่องฟิกพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ไม่ว่า ยุคใดก็แล้วแต่ แต่ถ้าหากว่าอยู่ในความเข้าใจของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ อย่าให้เราเกิดความขัดแย้งกันการขัดแย้ง เฉพาะในประเด็นที่เป็นเขาเรียกว่ามติเอกฉันท์เท่านั้น ส่วนการขัดแย้งที่เกิดขึ้นจากการ วินิจฉัยของบรรดานักวิชาการในอดีตเนี่ยให้เรานำเสนอหลักฐานอย่าได้คัดอย่าได้ ใช้คำพูดที่หนัก เพื่อที่จะให้บุคคลอื่นนั้น เสียอกเสียใจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ประเด็นของการขัดแย้ง เราเองจะต้องอะไรนำเสนอแต่ไม่ใช่เป็นการบังคับฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดแค่เพียงนำเสนอด้วยกับถ้อยคำที่สุภาพด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่มีความสำคัญและประการต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน เราเนี่ย ทุกคนเนี่ย มีหน้าที่ ต่างกัน ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่ทำงานราชการไม่ว่าใครก็ตามที่ทำงานในเรื่องของการ ดูแลในเรื่องของมัสยิด หรือดูแลกิจการงานต่างๆ บรรดานักวิชาการสลัฟพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งหนึ่งที่เรานั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรู้ เราจะต้องปล่อยให้บุคคลที่ทำหน้าที่ทำหน้าที่เต็มที่ ส่วนผู้ที่ตามเขาก็จะต้องตามเพื่อที่จะแนะนำไม่ใช่สะเอะ ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านไม่ว่าวงการศาสนามันจะต้องมีผู้รู้ที่จะชี้แจงหลักการศาสนาส่วนคนที่ไม่รู้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ให้เราปฏิบัติ ตามด้วยหลักฐานต่างๆที่บรรดานักวิชาการต่างๆที่คุณคิดว่าพวกเขา มั่นใจในเรื่องของหลักการศาสนาดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวงการแพทย์ก็เช่นเดียวกันอย่าให้เราสะเอะในสิ่งที่เรานั้นอะไร ในสิ่งที่เรานั้นไม่รู้ ปล่อยให้เขาทำปล่อยให้เขาปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความรู้ของเขา มีคำพูดของบรรดานักวิชาการพี่น้องท่านอาลีบินอบีตอลิบท่านได้กล่าวว่ากีมาตุกุลลิมริอิมมายุฮซินูฮู คนที่มีค่าที่สุดนั่นก็คือคนที่ถนัด ใครที่ถนัดด้านใดให้เขากระทำในสิ่งที่ถนัด ใครที่ไม่ถนัด ให้เขาเงียบและปฏิบัติในสิ่งที่มันไม่ค้านต่อหลักการศาสนา ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนี่คือสิ่งหนึ่งที่บรรดานักวิชาการได้แนะนำมากมายและสุดท้ายนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน สิ่งหนึ่งที่เรานั้นจำเป็นที่จะต้อง ดำรงไว้ ไม่ว่าเหตุการณ์ใดก็แล้วแต่ ไม่ว่าแผ่นดินไหวก็แล้วแต่ไม่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงทดสอบบุคคลใดก็แล้วแต่ อัลลอฮ์จะไม่ให้ชีวิตหนึ่ง แบกภาระหนักอึ้งในตัวของเขา ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านพี่น้องของเราที่ถูกอาธรรมพี่น้องของเราที่ถูกทดสอบ ในยุคของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างเช่นยาซิด ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในยุคที่อะไร ที่อ่อนแอ ท่านปลอบใจว่าท่านอดทนและท่านจะเข้าสู่สวนสวรรค์ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านหน้าที่ของเราไม่ได้ก้าวไกลไปออกนอกประเทศแต่หน้าที่ของเราในการเปลี่ยนแปลงนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงครอบครัวของเรา ก็ขอฝากพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งเหล่านี้คือสิ่งสำคัญและปิดท้ายด้วยกับ โองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์วะบุดร็อบบะกะฮัตตายะติยะกันยะกินจงเคารพต่ออัลลอฮ์จนกว่าความตายนั้นจะมาประสบแก่เจ้านี่คือสิ่งที่สั่งเสียพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน ไม่ว่าเหตุการณ์ใด ให้เราเข้าหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราพาลูกไปละหมาดให้เราสั่งใช้ครอบครัวของเราเท่าที่เรานั้นมีความสามารถ และขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราและท่านทั้งหลาย ได้ออกจากเดือนรอมฎอนในสภาพที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงอภัยโทษและขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเปลี่ยนแปลงสังคมของเราครอบครัวของเราไปในทิศทางที่ดีขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นเข้าใจในเรื่องของหลักการศาสนาขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความดีงามทั้งโลกนี้และโลกหน้า และขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นมีอีมานมีตักวาในหัวใจที่เข้มแข็งเพื่อที่จะ ไปใช้ในเดือนถัดไปขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับการงานของเราการถือศีลอดของเราการยืนของเราในช่วงของเดือนรอมฎอนนะฟะอานีวะอียากุมมินันอายาติวะซิกรินฮะกีมอะกูลุกอลีฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีม